เคยได้ยินไหม เคยได้รับการแจ้งเตือนไหมครับ มือใหม่ชาวครีเอเตอร์ส่วนมากจะได้เป็นแบบนี้ ก่อนที่จะได้รับส่วนมากเคยเคยเคยได้รับในการแจ้งเตือนแบบว่า ผู้คนกำลังมีส่วนร่วมกับโพสต์ครีเอเตอร์ นะครับ และและให้เขาจะให้เราดู ดูไอ้ดังดังรูปนะครับ ดูว่าคลิปที่เขาทำนะ ภาพที่เขาลงเนี่ยนะครับ มันมีส่วนร่วม นะคนอื่นมาดูคลิปเราเยอะ เอาง่ายๆคือคือสิ่งสิ่งที่เขาแจ้งเตือนมาเนี่ยมันแปลว่า คือเวลาเราโพสต์ในโพสต์ของเราใช่ไหมเราคิดอะไรไม่ออกอย่างเงี้ยนะครับ พอเราโพสต์ไป เอ่อคือ Facebook เนี่ยหรือ เอ ไอ เนี่ยเขาอยากให้เราเนี่ยนะครับศึกษาตัวนี้ศึกษาตรงที่บอกว่า อ่าครีเอเตอร์นะครับที่แนะนำหรือโพสต์ที่แนะนำนะครับให้คุณเข้าไปดูมันจะแจ้งเตือนนะ อ่ามันขึ้นขึ้นอยู่กับว่ามากน้อย โพสต์เยอะหรือโพสต์น้อย หมายถึงว่าให้เราดูเยอะ หรือดูน้อยประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนมากคือส่วนมากก็จะเป็นแต่คลิป ทั้งคลิปยาวคลิปสั้น แล้วก็รูปภาพมีให้หมดเลย อันนี้ถ้าคุณได้แจ้งเตือนนะนะครับ คือเขารู้ให้ให้เรารู้ว่าเป็นแนวทาง แนวทางที่เราต้องทำ เธอต้องทำแบบนี้นะ เธอต้องคอมเมนต์นะ เธอต้องทักทายนะ เออ เธอต้องตอบประมาณเนี้ยนะครับ เธอต้องทำคอนเทนต์แบบนี้นะ เธอต้องใส่ข้อความแบบนี้นะ อ่า เธอต้องใส่แฮชแท็กแบบนี้นะ อันนี้แหละคือมันเป็นการแจ้งเตือนการมีส่วนร่วมในโพสต์ของครีเอเตอร์ที่เขาทำแล้ว คือโพสต์ของเขามันเติบโตอะสังเกตไหม มีคนแชร์เยอะนะครับ แล้วก็มียอดวิวเยอะ คอนเทนต์เขามันตอบโจทย์คนอื่นได้ อันนี้คือเขารวมหมดเลยนะ คือคือเขาส่งมาให้เราดูเนี่ย คือแจ้งเตือนมาให้เราดูสำหรับครีเอเตอร์ที่กำลังพัฒนาเนี่ย มันจะแจ้งเตือนว่าให้เรามีส่วนร่วมกับครีเอเตอร์กลุ่มประเภทนี้ พอเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้น แต่ละคนมาให้เราดูเลย บางคนก็ยอดวิวเยอะ ส่วนมากก็มีแต่ยอดวิวเยอะทั้งนั้นแหละนะครับ หลักหมื่น หลักพัน มีทั้งภาพนิ่ง มีทั้ง วิดีโอคลิปยาวคลิปสั้นเนี่ยมันมีหมด อันนี้คือเขาส่งมาให้เราเป็นแนวทาง อ่า เป็นแนวทางให้เราทำแบบนี้นะ เธอต้องทำแบบนี้นะ ทำแบบนี้ มีสิทธิ์ที่ ช่องของคุณน่ะจะเติบโตเร็วด้วย อ่า เคยเห็นไหมครับ อันนี้เป็นสิ่งดีนะ เพราะว่าอะไรครับเพื่อนๆผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจอย่างนี้ว่า ถ้าเราทำอย่างเงี้ยหนึ่งละ อันดับแรกคือ ดูจบแล้วคอมเมนต์แล้วกดไลค์ ดูจบแล้วคอมเมนต์แล้วกดไลค์ มีทุกโพสต์ดูจบแล้วคอมเมนต์แล้วกดไลค์ โอเคหนึ่งเราก็ได้แล้วส่วนรวมนิดนึง นะครับสองเราก็รู้แนวทางเขาว่า คือเขาทำเกี่ยวกับอะไรในช่องของเขา เรากดเข้าไปดูในช่องไหม ว่าเขามีผู้ติดตามเท่าไหร่ แล้วเขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรทำไมเขาจึงได้มีครีเอเตอร์มีการมีส่วนร่วมกับโพสต์ของเขา เออ อันนี้คือมันได้ไอเดีย คือเขาอยากให้รู้ ให้เราคิดว่าคิดไอเดียออกว่า เขาที่เขาทำแล้วเนี่ยโพสต์ของเขามันมันมันโชว์ไปโชว์หน้าฟีดคนอื่นเนี่ย เขาทำแบบนี้นะ เออ เธอทำได้ไหม นะครับ อันนี้มันเป็นอย่างนี้ ถ้าเราทำได้ปุ๊บหนึ่ง ฉันก็อยากให้โพสต์ของคุณโตขึ้นแบบเนี้ย ช่องของเราก็จะโตขึ้นโตขึ้นอย่างเงี้ย อันนี้เป็นเป็นไอเดียนะเพื่อนๆ เราต้องเข้าใจเลยว่า เออคล้ายๆกับบอกว่าเขาแนะนำเรานั่นแหละ เอาง่ายๆคือแนะนำมาว่าเธอทำแบบนี้นะ เธอไปเธอไปสร้างวิดีโอแบบนี้นะ เธอต้องโพสต์แบบนี้นะ ใช้คำแบบนี้นะ เธอต้องใส่แฮชแท็กอย่างนี้นะ นั่นแหละครับ เธอต้องดูแบบนี้นะ มียอดวิวเยอะ ถ้าเธอทำเหมือนฉันอย่างเงี้ยนะครับ ในอนาคตหรือณปัจจุบันช่องของคุณจะเติบโต เป็นแบบนี้ อ่า มันเป็นอย่างนี้นะ มันแล้วแต่ในกรณีนะ บางคนถ้าเป็นครีเอเตอร์ที่แนะนำเขาก็จะเอาครีเอเตอร์มาให้เราดูนะครับ แต่เพจสายกินเขาก็จะแนะนำเอาสายกินสายฮามาให้เราดู อ่า บวกกับภาพประกอบ คุณต้องโพสต์ภาพด้วยนะ คุณต้องลงวิดีโอด้วยนะ อันนี้แหละครับเพื่อนๆมันเป็นอย่างนี้นะครับ เคยได้รับการแจ้งเตือนไหมนะครับ ถ้าได้รับการแจ้งเตือนปุ๊บ ลองไปเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปศึกษานะครับ ลองดูนะครับ